สวัสดีครับนานาวันนี้ก็พานานามาตกปลาเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่แพ วิถีชาวบ้านนะครับ ที่ อยุธยานะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ มีซุ้มนานาก็ตกตรงนั้น ก็จะมีตรงเนี้ย ก็จะมีผักตบนิดนึงนะครับ ห้องแอร์ทางลงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ จอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับ มีเรือของ ไต่เก่งเขาก็ พาไปตก ปลาตกกุ้ง ตกปลากดนะฮะเจ้าพระยาก็เหมาได้นะครับ
สำหรับเหยื่อวันนี้ผมก็ใช้รำขนมปังเกี่ยวด้วยมันหมูนะครับนะนะแล้วเราก็ติดตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับนะนะเวลาปลากินมันจะได้แจ้งเตือนเรานะครับมาแล้วครับปลาตัวแรกนะครับ
นี่ครับปลากระมังครับนะฮะสวยๆเลย กินมันหมูนะ โอ้โหสุดยอดเลย ขันโกงเลยปลาอะไรอ่ะ โอ้โห ปลากระติกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหม ปลากระมังสวยๆครับนะ
ตัวนี้โดนชะโดไล่งับตอนที่ผมปั่นขึ้นมาเลยครับนะนะ
ตัวยังใหญ่เลย ยังใหญ่เลยไปโตก่อน เดี๋ยววันนี้จะตีปลาม้าดูเห็นมีกุ้งอยู่นะครับ
วิธีเกี่ยวลูกกุ้งตกปลาม้าก็จะประมาณนี้นะครับใช้ตะขอเบ็ด2ตัวนะฮะเกี่ยวตรง กาบแก้มนะครับแล้วก็ตัวหางข้อที่3นะครับนะผมก็จะตีลงไปข้างๆผักตบตรงนี้นะครับนะเพราะว่าปลาชอบอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับนะเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับนะตื่นเช้ามาสภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับนะเบ็ดล้มเลยนี่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำไหลย้อนนะครับผักตบก็มาเกี่ยวหรืออาจจะเป็นเพราะปลา
โอ้ย
ผมก็ลงลูกกุ้งไป2คันนะครับมาลุ้นกันดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับนะตัวแรกผ่านไปนะครับไม่โดนนะครับตัวกุ้งยังอยู่นะครับนะมีหอยมาเกาะอยู่ตัวที่2โอ้ยได้ปลาม้าครับนะนี่แต่ไซส์ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับขนาดน่าจะประมาณสักไม่ถึงครึ่งโลนะครับแต่ตัวนี้กินลึกมากๆนะครับนะต้องใช้ตัวเกี่ยวเบ็ดออกมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมตีทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วกินลึกกลืนลงไปถึงท้องเลยนะครับนะน้ำหนักปลาม้าตัวนี้อยู่ที่3ขีดกว่าๆนะครับนะสำหรับผมแล้วปลาม้าเป็นปลาที่สวยงามและเนื้ออร่อยมากๆนะครับนะและค่อนข้างจะตกยากนะครับนะใครตกได้ปลาม้าถือว่าโชคดีมากๆเลยครับนะ
โอ้ย ได้เลยเนี่ย
และหลังจากนั้นเราก็ได้ปลากระสูบนะครับตัวไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับนะนี่มายังไงไม่รู้นะครับอาจจะเป็นงับปลาเล็กเพราะปลาเล็กตรงนี้เยอะมากนะครับนะนี่ครับสวยๆเลยนะครับนะส่วนมันหมูที่เราใช้ก็คือตัวนี้เลยนะครับนะ
มันหมูจอมยุทธ
ผลงานของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะก็มีปลาม้า1ตัวแล้วก็ปลากระมังแล้วก็ปลาเล็กๆแล้วก็ปลากระสูบตัวหนึ่งครับนะแจ๋ว